สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราทดลองทำขนมถ้วยนะคะ สูตรที่ใช้เป็นสูตรที่หามาจากเน็ตนะคะ อาจจะยังไม่นิ่งเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าออกมาใช้ได้อยู่ค่ะ เราจะทำส่วนของฐานขนมถ้วยก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ละลายกับน้ำสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แต่น้ำนี้เราจะค่อยๆทยอยใส่ค่ะ เราจะบี้ๆให้น้ำตาลละลายไปกับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมน้ำไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคนให้น้ำตาลละลายไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเติมน้ำทั้งหมดนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็จะเติมแป้งค่ะ เราผสมแป้งข้าวเจ้าเก้าสิบกรัมนะคะ กับแป้งมันสี่สิบกรัมค่ะ แล้วก็เติมแป้งเท้ายายม่อมลงไปหนึ่งช้อนนะคะ แป้งเท้ายายม่อมของเราเป็นแป้งเท้ายายม่อมแท้นะคะ มันจะเป็นเกล็ดๆอย่างที่เห็นเลยค่ะ ใส่ทั้งหมดแล้วเราก็จะคนแป้งกับน้ำตาลให้เข้ากันก่อนค่ะ พอแป้งของเราเริ่มหนืดเราก็จะทยอยเติมน้ำส่วนที่เหลือลงไปค่ะ พอแป้งกับน้ำตาลของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำทั้งหมดลงไปค่ะ ของเราแบ่งใส่เป็นสองครั้งนะคะ พอเติมน้ำครบแล้วเราก็จะคนให้เข้ากันอีกทีค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปร้อยกรัมค่ะ หัวกะทิของเรานี่จะเป็นหัวกะทิที่เราแช่เย็นไว้นะคะ มันก็เลยจะจับตัวเป็นไข่ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะเอาไปกรองนะคะ แล้วก็จะพักไว้ก่อนค่ะ เราจะกรองผ่านกระชอนร่อนแป้งนะคะ เพื่อให้เนื้อขนมถ้วยของเราเนียนขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของหน้ากะทิค่ะ ของเราใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ เราจะใช้แค่ครึ่งช้อนชาค่ะ แต่ตามสูตรเขาจะใช้เป็นเกลือป่น ก็หนึ่งประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เราจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เกลือละลายก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเติมกะทิลงไป สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ส่วนของหน้าขนมเราจะใช้เป็นกะทิขวดนะคะ แต่เนื่องจากกะทิขวดของเรามันมีไม่พอ เราก็เลยเติมกะทิที่เราแช่แข็งไว้ลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ ใส่กะทิครบแล้วเราก็จะเติมแป้งข้าวเจ้าลงไป สามสิบ กรัมนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปอีก สิบห้า กรัมค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอแป้งกับกะทิของเราละลายรวมกันดีแล้ว เราก็จะเติมน้ำลงไปอีก เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เท่านี้ส่วนหน้าขนมถ้วยของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งเลยค่ะ เราจะนึ่งถ้วยตะไลของเราในน้ำเดือดสักห้านาทีก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะหยอดส่วนฐานขนมถ้วยลงไปสักสามในสี่ของถ้วยนะคะ เราต้องเหลือพื้นที่ไว้หยอดหน้าขนมถ้วยด้วยค่ะ พอหยอดตัวฐานขนมเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งอีก ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาหยอดหน้าขนมค่ะ คราวนี้เราจะใส่ให้เต็มถ้วยเลยค่ะ เราจะพยายามเทลงไปเบาๆนะคะ เพื่อให้ตัวหน้าขนมของเราอยู่บนตัวฐานขนมนะคะ ไม่ลงไปรวมกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปนึ่งต่ออีก ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะยกลงนะคะ เอามาตั้งทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวก่อนค่ะ หรือใครอยากรับประทานร้อนๆก็อร่อยดีค่ะ แต่ของเราจะเอาออกจากซึ้งพักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะนึ่งชุดต่อไปค่ะ เราก็จะเตรียมนึ่งในส่วนของชุดที่สองเลยนะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ชุดนี้เราจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าถ้วยตะไลของเราไม่พอ เราก็เลยเอาถ้วยขนมถ้วยฟูมาใส่แทนค่ะ ชุดนี้เราจะมีอยู่อันนึงที่เป็นพิมพ์นะคะ เราก็จะแกะออกจากพิมพ์ก่อนค่ะ แล้วก็จะเอาไปใส่ถ้วยตะไลแล้วค่อยมาหยอดหน้านะคะ
โอ้ยทำตั้งเท่าไหร่ฮะให้ลองทำน้อยๆก่อน ก็กะจะทำน้อยๆแหละแต่พอทำไปทำมามัน
ขนมที่เซตตัวแล้วเราก็จะมาแกะใส่จานนะคะ เดี๋ยวเราจะแช่เย็นไว้ทานพรุ่งนี้เช้าค่ะ อันนี้ไม่รู้หน้าขนมของเรานิ่มเกินไปหรือว่าคนแกะไม่มีความสามารถก็ไม่รู้นะคะ ออกมาก็เละนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้รับประทานพรุ่งนี้เช้าค่ะ